สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรหวยลาวนะคะ สูตรพิเศษเนาะ แอดไปคิดค้นสูตรมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นสูตรหวยลาวสูตรพิเศษกันนะคะวันนี้ และ รวมในสูตรหวยลาวที่1กันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้นะ ชุดแรกนะคะ ลาวพิเศษนะคะ วันนี้เนาะ ชุดแรกนะคะ19นะคะ14นะคะ15นะคะ10นะคะ94นะคะ95นะคะ90นะคะ45นะคะ40นะคะ และ50นะคะ นี่จะเป็นลาวสูตรพิเศษนะคะ เจอกันในวันที่4นะคะกุมภา64เนาะ นี่จะเป็นชุดแรก2 4 5 10ชุดนะคะ10ชุดนะคะ ในวันนี้นะ เดี๋ยวแอดจะขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ เพิ่มเลขนิดหน่อย ในชุดเพิ่มของเรานะคะจะมีอยู่ที่17นะคะ27นะคะ63นะคะ และ ไม่แน่ใจนะคะว่า จะเบิ้ลๆกันไหมนะไม่น่าจะมีเบิ้ลๆนะคะเนาะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะของ แอดเพิ่มไปทั้งหมด2 4 6 8 10เพิ่มไปอีก3ชุดนะคะก็คือ17 27และ63นะ โดนกันบ้างแล้วนะคะชุดนี้เนาะ ต้องมีเลขในดวงใจของเพื่อนๆกันแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขวิ่งหวยลาวกันนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยว ชุดวิ่งนะคะวันนี้นะคะจะติดกันอยู่ที่ แอดลืมเขียนชุดวิ่งเนาะมาเขียนตรงนี้กันนะคะ วิ่งนะคะจะติดกันอยู่ที่6 7 8นะคะ นะ ในโซนนี้ติด6 7 8และ9นะคะ อ่ะ นี่นะคะ สูตรนี้เลขวิ่งจะเยอะหน่อยนะคะจะมีอยู่ที่6 7 8 9 0 1ที่เราจะเลือกกันนะคะ เนาะ แอดจะเลือกในโซนวันนี้เราจะใช้สีเหลืองกันนะคะวันนี้ ในโซนที่เลือกแอดเลือกนะคะจะอยู่ที่ ติดนะคะที่1นะคะ7นะคะ เนาะ อ่ะเด่นรองนะคะมี1มี7เนาะในโซนนี้แอดขอเลือกกันอยู่ที่19 15 17 27 63นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวนะคะ60นะคะ อ่ะ ว่ากันไปในสูตรนี้เนาะ เป็นสูตรลาวพิเศษนะคะ อ่ะผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะคะแต่แอดคัดเน้นๆมาให้กับเพื่อนๆนะคะ นะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เราจะมาปังๆกันไปอีกรอบนะคะ อ่ะ งวดที่สูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรหนึ่งกันต่อเนาะ อันนี้เป็นลาวพิเศษนะคะแอดคำนวณสูตรมาใหม่นะ อ่ะมาดูสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งที่เราทำกันไปนะคะ เด่น5รอง6นะคะ เข้ากันในชุดที่6นะคะเนาะ เข้าตัวรองนะคะส่วนชุดเด่นไม่มาเนาะ มา ในชุดนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆที่6 7 6 8 1 6 1 4 5 2และ50นะคะ เข้าในโซนนี้นะคะก็คือ16นะคะ ส่วน52เฉียดกันไป1แต้มเนาะเพราะว่าออกกันที่62เนาะค่ะเนาะ ข้างบนออกกันที่ 616 ข้างล่าง 26 นะคะ อ่ะเราถูกชุดบนกันไปในงวดนี้นะคะเนาะ อ่ะ ลาวที่1เราเข้านะคะกับสูตรใหม่เนาะ ขออภัย เพื่อนๆไม่ได้เห็น <laughs> แอดพูดไปตั้งเยอะลืมดูกล้องนะคะขออภัยนะขออภัยนะคะ อ่ะ สูตรนี้นะคะ เราถูกในชุดวิ่งนะคะลองนะคะ เด่น5รอง6เข้าในชุด6เนาะส่วนในชุดคู่เราเข้ากันไปที่16บนนะคะ อ่ะวันนี้เราจะมาพบกันในสูตรใหม่เนาะ ในวันที่ 4กันนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อในชุดหวยลาวนะคะวันนี้เนาะ อ่ะมาเจอกันอีกทีในวันที่4เนาะ กุมภา64นะคะนะอ่ะ โดนกันไปเนาะดียินดีด้วยนะคะเนาะ ถูกกันไปในชุดนี้นะคะจากที่ไม่ถูกกันนาน <laughs> ก็มาเข้าในสถิติกันเรียบร้อย ที่เราเลือกกันเป๊ะเลยนะคะเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูชุดวิ่งกันนะคะ อ่ะเขียนไว้ก่อนเนาะยังไม่นั่น มาดูชุดคู่กันเนาะ อ่ะ ชุดคู่แรกนะคะ มากันเลยนะคะสายนี้เลย77นะคะ78นะคะ79นะคะ70นะคะ ต่อมานะคะ87นะคะ88นะคะ89นะคะ และ80นะคะ ชุดต่อมานะคะ97นะคะ98นะคะ99นะคะและ90กันนะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะทำไม ต่างออกไปนะคะเนาะ อ่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ ขอเพิ่มกันอยู่ที่60นะคะ17นะคะ 27นะคะ63นะคะ อ่ะ แอดเขียนให้ในโซนนี้เนาะ นะคะ มา นี่จะเป็นในชุดของลาวที่1นะคะวันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า จะเลือกโซน วิ่งนะคะ ในโซนไหนกันนะ อ่ะในโซนวิ่งนะคะขอเลือกกันอยู่ที่9 0 1นะคะ อ่ะขอเพิ่มอีก1ตัว15นะคะ อ่ะในโซนนี้ติดกันไปนะคะเนาะ นะ อ่ะสูตรนี้นะคะที่จะมานะคะก็จะมีอยู่ที่1นะคะ อ่ะแอดขออีก1ตัวนะคะก็คือ19นะคะเนาะ อ่ะ เด่นกันไปเลยนะคะชุดนี้คือ1รอง9นะคะ ในโซนที่เราจะเลือกในชุดนี้ก็คือติดที่1นะคะจะเลือกกันที่17 19 15 27 63และ ไม่แน่ใจว่าจะมาโซน สาย9ไหมเนาะ นะคะ ถ้าจะมาโซนในสาย9เราเลือกกันอยู่ที่79นะคะ89เนาะอ่ะ โซนนี้นะคะจะมาในโซนนี้กัน1 2 3 4 5 6 7ที่ชอบนะคะชอบอยู่ตัวนี้นะคะ19 17 15นะคะและ27นะคะ1 2 3 4ชอบอยู่4ตัวนี้เนาะอ่ะนี่จะเป็นสูตรลาวที่1นะคะและลาวพิเศษ เนาะ อ่ะเราทำกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะในโซนนี้เนาะ อ่ะ ก็ยังจะติดกันอยู่นะคะเนาะ ในโซนนี้นะคะยังติดกันอยู่นะใกล้เคียงกันนิดนึงนะคะเนาะ ก็คือ19เนาะใกล้เคียงกันอยู่นิดนึงนะคะ ส่วนในโซน7นะคะ อ่ะไม่มีติดกันเท่าไหร่เนาะอ่ะ ก็ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะจะได้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะสูตรลาวที่1และลาวพิเศษนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามชมลาว2กับลาว3กันนะคะ อ่ะเดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe และกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเนาะอ่ะงั้นลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ